กล่องสั่ง หกพันหนึ่งร้อย เยน ไอ้กล่องนี้สั่งมาจาก ญี่ปุ่นนะครับ สั่งผ่านเซนมาร์เก็ต เดี๋ยวให้ดูให้ดูที่มา ครับ เซนมาร์เก็ตโอซาก้าญี่ปุ่น เดี๋ยวจะมาลองแกะกล่องกันดูว่า หกพันหนึ่งร้อย เนี่ย เราจะได้อะไรบ้าง ขอแกะกล่องก่อนแป๊บ กล่องนี้สั่งมา เป็นครั้งที่สี่ที่ห้านะครับผม ครั้งก่อนๆยังไม่เคยทำรีวิวให้ลูกค้าดู การสั่งก็ไม่ยากเท่าไหร่ เข้าเว็บ ก็ผูกบัญชีไว้ อ่าอันนี้การแพ็คพัสดุของเขา ก็แพ็คมาแน่นหนาดีเลยครับ เดี๋ยวจะให้กล้องดูที อ่านี่นะครับ เดี๋ยวเอาออกมาทีละชิ้น อันนี้ชิ้นแรก มาดูว่าเป็นเลนส์ตัวไหน ขอดูแป๊บ ตัวนี้เหมือนกับว่าอ่าเมื่อเราสั่งซื้อไปทางเซนมาร์เก็ตใน Yahoo Yahoo ไอตัว Auction มันเป็นตัวเว็บประมูลแล้วก็ทางเซนมาร์เก็ตเขาประมูลให้นะครับผมเราใส่ราคาเข้าไป เสร็จแล้วทาง อ่าคนที่ คนที่ขายคนที่เอาของมาประมูลเขาจะส่งของมาที่เซนมาร์เก็ตก่อนจากนั้นในตัวเซนมาร์เก็ตเนี่ย บริษัทเขาก็จะแพ็ค แกะดูแกะพัสดุแล้วก็แพ็คใหม่อีกทีนึง ก่อนจะส่งมาให้เรา ฉะนั้นก็ การ ห่ออะไรพวกนี้จะแน่นหนากว่า กว่าจะให้ ถ้าจะให้ทาง คนขายญี่ปุ่นเขาแพ็คมาเพราะเขาก็ไม่รู้ว่า แต่สินค้าชิ้นนี้จะไปที่ไหนเนี่ยครับผม ตัวนี้เป็น เจ็ดสิบห้าสามร้อย Canon เจ็ดสิบห้าสามร้อย เลนส์ซูม ตัวสภาพ แน่นอนครับมีราแน่นอน อันนี้ต้องล้างก่อน โอเคหนึ่งตัว ขอวางไว้นี้ ต่อไป ต่อไปตัวนี้ บับเบิ้ลใหญ่มาเลย ตัวนี้น่าจะเป็น ตัวกล้องพร้อมเลนส์ แพ็คมาอย่างแน่นหนาดีมากครับ ส่วนเลนส์ก็เป็น เจ็ดสิบห้า สามร้อย เจ็ดสิบห้า สามร้อย เหมือนเดิมครับ มีราแน่นอน แต่ตัวนี้ราไม่เยอะ น่าจะล้างไม่ยาก ส่วน อี โอ เอส ห้า ตัวนี้ ฝาปิด ฝาปิดท่าฝาปิดฐานด้านหน้าจะหาจากไหนเนี่ย เดี๋ยวลองลองดูก่อน มีอีกครับมีอีก ตัวนี้เป็นเลนส์ แปดสิบสองร้อยครับ เอฟ สี่จุดห้า คิดถึง ห้าจุดหก เลนส์แคนนอน ซูมยังโอเคอยู่ อืม ยังได้ยังได้อยู่ ส่วนมีราไหม มีแน่นอนครับ มีราแน่นอน แล้วก็รูรับแสงไม่แน่ใจเพราะว่ามันมันเพราะมันค้างอยู่ ปกติพวกรูรับแสงพวกนี้มันจะมันจะอยู่ที่กว้างสุดของ เดี๋ยวลองลองลองมาเช็คดูอีกทีหนึ่ง ต่อไปครับ อีกตัวหนึ่ง โอเคตัวนี้ อี เอฟ เอส สิบเจ็ดแปดสิบห้า นะครับผม ไอ เอส ยู เอส เอ็ม มีกันสั่น ราราไม่เยอะตัวนี้ แทบไม่มีรา โอเคอยู่ โอเคอยู่ ไป ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายน่าจะเป็น สิบเจ็ดแปดสิบห้า เหมือนกัน แต่ตัวนี้มีหูด มาให้ด้วย มีฮูดมีฝาปิด มีฝาท้าย ตัวนี้น่าจะคุ้มอยู่ ไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่ม โอ้ โอเค ตัวนี้ ตัวนี้ไม่ ไม่มีรา ใส่วิ่งเลย แต่เดี๋ยวต้อง ต้องมาดูการทำงานก่อน โอเค ดูมีอะไรอีกบ้าง โอเค ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้ว ไม่มี ทีนี้จะมาลองเทสทีละตัวครับ ว่า ตัวไหนทำงานยังไงบ้าง เริ่มจาก เจ็ดสิบห้า สามร้อย อ่า ตัวไหนเทส ตัวนี้ก็ได้ เจ็ดสิบห้า สามร้อย ส่วนใหญ่จะเทสก็มอเตอร์กับตัวรูรับแสงนะครับ ว่ามอเตอร์ยังทำงานไหม มอเตอร์มันมีเฟืองอะไรแตะแตกมั้ง โอเค ไม่มีถ่าน แป๊บ ตัวนี้ น่าจะต้องเช็ค เช็คหลาย step หน่อยเพราะว่า เมื่อใส่ใส่เลนส์ใส่เลนส์เข้าไปแล้ว ตัวกล้องมองไม่เห็นเลนส์นะครับ ยังไงก็คือ F ค่า F จะอยู่ที่ศูนย์ ศูนย์ เดี๋ยวลองลองลองใส่อีกที นะครับ ค่า F จะอยู่ที่ศูนย์ ศูนย์ แสดงว่าตัว กล้องกับตัวเลนส์มัน หาไม่เจอกัน อันนี้ใช้วิธีหนึ่งตัวผ่านไป ต่อไปเจ็ดสิบห้าสามร้อยตัวที่สองนะครับ ตัวที่สอง ตัวนี้เป็นตัวแรกนะครับเจ็ดสิบห้าสามร้อยมันมี ตัว Mark หนึ่ง Mark สอง Mark สามแล้วก็เป็นตัวมอเตอร์ธรรมดากับมอเตอร์ ยู เอส เอ็ม ตัวนี้เดี๋ยวลองดู อ่าตัวนี้ตัวนี้ทำทำงานอยู่ โอเค อ่าได้ได้อยู่ เนี่ยครับผม เมื่อใส่เลนส์เข้าไปแล้ว ค่า F มันจะขึ้นอยู่นะครับผม อืม ค่า F ทำงาน มอเตอร์ทำงาน โอเคตัวนี้ ต่อไป แปดสิบสองร้อยนะครับแปดสิบสองร้อย เปิด auto focus ปึ๊บ อ๋อโอเคทำงาน ขึ้น error ศูนย์หนึ่ง อาการนี้ น่าจะเป็นที่รูรับรูรับแสง แต่แพ้รูรับแสงน่าจะมีปัญหา อ๋อได้ได้อยู่ เพราะว่าน่าจะเป็นเลนส์เก่าแล้วทีนี้ไอ้ตัว ตัวใบเบรกรูรับแสงมันอาจจะฝืดหน่อย ก็ยังทำงานอยู่นะครับผม โอเค อันนี้ไม่มีปัญหา อันนี้แก้ได้ ต่อไป สิบเจ็ด แปดสิบห้า มีกันสั่น อี เอฟ เอส นะครับ อี เอฟ เอส อี เอฟ เอส นี่ใช้กับ อ่า full frame หรือว่ากล้องฟิล์มไม่ได้นะครับผม ต้องเป็นกล้องตัวคูณอย่างเดียว ลองดู auto ทำงานไหม auto ทำงานครับผม โอเค รูรับแสง รูรับแสงมีปัญหา น่าจะสายแพร สายแพรขาด อืม ใช่ สายแพรขาดตัวนี้ สายแพรขาดก็คือถ้าเราปรับค่า F มาที่กว้างสุด กว้างสุดครับ แล้วพอถ่ายไปปุ๊บ ทำงาน แต่พอเพิ่มค่า F ไอเพิ่ม เพิ่มค่า F ก็คือรูรับแสงให้มันแคบลง ปุ๊บ ทีนี้กล้องไอตัวกล้องมันจะไม่ไม่ทำงาน ต้องปิด ตัวนี้ รูรับแสงมีปัญหา ต่อไปอีกตัว ตัวนี้สวยๆ แต่ก็น่าจะมีอะไรลุ้นหน่อย ปรับ ปรับ auto auto ทำงาน ทีนี้รูรับแสง รูรับแสงก็ทำงาน ครับผม อ่า auto เปลี่ยนค่า F โอเคได้ มันมีเสียงกึ๊กกึ๊กอันนี้ auto นะครับผม โอเค ได้อยู่ได้อยู่ตัวนี้ อันนี้เก็บก่อน ทีนี้มาดูกันว่า ทั้งหมด ที่สั่งมา หกพันหนึ่งร้อย เยน จะตกเป็นเงินไทยเท่าไหร่ หกพันหนึ่งร้อย เยน ก็ ทั้งหมดนี้ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผม อันนี้ดูอัตราแลกเปลี่ยน โอเค หนึ่งพันห้าร้อย บาทไทยประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก็ตกเฉลี่ยตัวละประมาณ ประมาณ สามร้อยกว่าบาท สี่เราตีว่าสี่ร้อย ทั้งหมดห้า ทั้งหมดสี่ ผมไม่ดิ เพราะว่าผม ผม ผมคิดเป็นเลนส์เพราะว่าไอ้ตัว ตัวกล้องผมไม่คิด ก็ตกประมาณตัวละสามร้อย เป็นไงครับผม เพื่อนๆว่าคุ้มไหม ตกประมาณตัวละสามร้อย สำหรับ คนที่ซ่อมหรือว่าที่ล้างราอะไรพวกนี้เป็นนะครับผม แต่ถ้าคนที่ไม่มีความรู้ตัวนี้น่าจะเหนื่อยหน่อย เพราะว่าถ้าจะเอาไปล้างก็ ราคาก็หลายตังค์อยู่ ล้างราล้างเลนส์พวกนี้ โอเคครับ วันนี้ก็ขอ จบคลิป เอาไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวจะเริ่มลงมือล้างแล้วก็ แล้วก็ลงคลิปให้เพื่อนๆดูว่า แต่ละ ตัวล้างราล้าง คราบฝุ่นอะไรยังไงนะครับผม ขอบคุณครับ
Bensound dot com.